ตามด้วยเห็ดแดงก่อหนาครับ เอ้ยเห็ดเปิงเซิงครับ ดอกเดียวตอนนี้ก็ไป ตัวครับเรื่อยครับพี่น้อง ตุ้มๆงามๆครับงามๆเลยครับ ไปเลยครับ ดอกงามขนาดเลยครับ ครับ เปิงเซิงครับ ดอกบางงาม งามเลยครับ สองดอกเลยครับไปเห็ดผึ่งดำครับเขาคู่เลยครับ ดอกงามๆเลยครับนี่ทีละเห็ดขาวดินครับ สวัสดีครับพ่อพี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่ช่องจ่อยโนนทองเก็บเห็ดครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม มื้อนี้ก็เป็นเสาร์ของวันที่3เดือนธันวาคมพศ2566ครับ พิกัดนั่นก็คือป่าโนนทองหมู่3ตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับ หมายแรกของเราครับพ่อพี่น้องเขาจะเริ่มจากว่างบากไปครับ มาลุ้นกันมาแล้วครับพ่อพี่น้องมาอยู่ในว่างบากนะจะมีเห็ดจังเกิดพวกเขาได้เก็บแน่และสิหมานบ่ครับ สิจบอยู่หมายเดียวบ่ เชิญพ่อพี่น้องที่ตามรับชมครับ ดอกแรกแห้งมันครับเห็ดละโงกเหลืองบานครับ โอ้สุดยอดเลยครับ แต่สิบฟองสิครับลุ้นต่อไปนำกันเรื่อยๆครับพี่น้องว่าสิหมานทำไรครับ อยู่ในว่างบางสิจบอยู่ไม้เดียวบ่ครับ ตามด้วยเห็ดหลังอ่อนครับ สาวแหล่บ้านป้าครับ หรือเห็ดหลังแหล่นะครับดอกแข็งจะทอดดีขนาดเลยครับ ตามด้วยเห็ดแดงก่อหนาครับกำลังพอดีเลยครับเอ้ยแกงก็ได้ป่นก็ได้ครับ แกงหวานๆแล้วครับตอนนี้ครับ สาวแหล่บ้านป้าดอกบิ๊กๆเลยครับเอ้ย แดงก่อหนาราชาของเห็ดแดงครับ เห็ดแดงก่อครับ แดงก่อหนาครับเอ้ยดอกใหญ่หนาดีขนาดได้ครับ เอ้ยเห็ดเปิงเซิงครับดอกเดียวนี่ป่นอิ่มเลยครับนี่ ว่ามันฟ้าบาทครับ เอ้ย ตอนนี้ก็ไป ตัวครับ เอ้ย พออีกแล้วครับ ดอกหนึ่งครับเอ้ยดอกใหญ่งามขนาดนี้ครับ มึงตีละครับ เห็ดขูรูอยู่ครับดูนะ ตัวน้องกันไปเรื่อยครับพี่น้อง ตุ้มตุ้งงามๆครับ ถั่วแดงแกงหวานครับ งามๆเลยครับ อีโกแดงแกงหวานครับผม ปลาตัวครับ เอ้ยทีละครับ ขายาวอาดาดปลานางสาวไทยเลยครับ ดุนครับพี่น้อง ตัวนี้โรยแล้วครับ ดอกตุ้มๆสวยๆเลยครับ กำลังยำกรุบๆ ดีๆ เลยครับแบบนี้ อีครับ ก่อแดงแกงหวานครับ มีดอกตุ้มๆ เหมือนกันครับ สวยๆ ปล่อยแล้วครับ สวยๆ อยู่หันตะข่ายอีกแล้วครับ ดอกหนึ่งครับ ดอกงามขนาดเลยครับ ขายาวอาดลาดอยู่ เดี๋ยวละ เห็ดกอแดงครับ กำลังพอดีแกงเลยครับ ปาดตัวครับ ดอกนี้เป็นหายครับ นี่แหละครับ ดอกบักใหญ่หนึ่งครับ ทางหลังมีสองดอกครับ ห่างครับ แต่ว่าเกิดห่าง แต่ว่าดอกใหญ่ดีครับ นี่แหละครับ ขาเห็ดอาดลาดอยู่ครับ เห็ดหลังอ่อนแล้วว่าเห็ดหลังแหล่ ดอกนี้ก็ เอ้ยครับ เบิ่งเซิงครับ ดอกบักงามหนึ่งครับพุ่นนะ เห็ดขาวดินครับ ดอกงามๆ ชุดนี้เป็นเห็ดขาวดินที่ดอกหนาดีขนาดเลยครับพ่อพี่น้อง ดอกงามๆ เลยครับ เอ้ย ขาเห็ดกระปุกลุกอยู่ ว่ามันเห็ดแดงกอหนาครับ นี่ล่ะ งามเลยครับ ขาวคือสำลีนี่ครับ อ้าวครับ เห็ดละโงกขาวบานครับ ดอกไงนึงครับ ว่าแต่สิบ่มีครับ จะได้จังบ่ออกดอกเดียวบ่นี่ เห็ดแดงกอครับ เอ้ย กำลังยำกรุบๆ พอดีเลยครับ ส่ำนี้ครับ เสียทีที่มีหน่อยครับ ลุ้นต่อไปเรื่อยแล้วครับ พ้ออีกครับ มาต่อครับ ตูมๆ งามทั้งขางมีครับ สองดอก สามสี่ดอกครับ สวยๆ เลยครับ นี่แหละครับ ดอกแข็งดีขนาดเลยครับเนี่ยครับ งามๆ เลยครับ ลุ้นกันครับพี่น้องว่าสิจบอยู่วังบากหรือว่าเฮาสิได้ไปต่อครับ สองดอกเลยครับ ไป เนี่ยมาใกล้ว่าเป็นดอกเดียวครับ เอาหอดไปสองดอกแล้วครับ เปิดใบตองออกทั้งหนาเนี่ยเห็นครับ ดอกหนึ่งครับ ดอกนี้ก็เปิ้งเสื่องเหมือนกันแล้วครับ เอ้ย ดอกงามๆ นะครับ ตามหน่อยเห็ดแดงหลังซ้ำครับ งามเลยครับ ขายาวอาดลาดอยู่ครับ ดอกนี้ครับ ตูมสวยๆ เลยครับ ปาดโธ่ครับ เห็ดผึ้งดำครับ เบิ่งดอกแข็งดีบ่ โอ้ ดอกแข็งดีขนาด ยังขาวจนพูนอยู่ครับ ทั้งลุ่ม แนมไปทางหน้าเห็ดเปิงเซิงกันครับ ว่ามันสองดอกแล้วครับ สามสี่ดอกครับ บ่แม่นสองดอกครับ แนมมา มาเบิ่งใกล้ๆ สี่ดอกเลยครับ ดอกสวยๆ เลยครับ อุ้ย เบิ่มเทิ่มเลยครับ ว่าแต่สิบ่มีให้เก็บอีกแล้วครับพี่น้อง เห็ดผึ้งดำ เวอร์เบิ่งเซิงเลยครับ ดอกยังแข็งกระทอดดีขนาดเลยครับ ลุ้นครับพี่น้องว่าสิจบอยู่ไม้นี่หรือว่าสิได้ไปต่อครับ เห็ดผึ้งหยังครับ เดี๋ยวเบิ่งท้องก่อน เห็ดผึ้งเขาครับ ดอกงามขนาดเลยครับ ลุ้นต่อเลยครับ เห็ดไข่เขียวครับ ดอกสวยๆ เลยครับ เห็ดผึ้งดำครับ เขาคู่เลยครับ ดอกบานดอกหนึ่งครับ ดอกตูมดอกหนึ่ง โอ้ สุดยอดเลยครับ แกงแล้วครับ หวานหอมขนาดเลยครับ เห็ดผึ้งดำ ขาเพิ่นจะตันนะครับ ปล่อยเลยครับ เห็ดผึ้งดำครับ ทางหน้าเนี่ยไปเห็นอีกแล้วครับ ดอกงามๆ เลยครับ บางทีละ พอดีแกงครับ ทางหน้าเนี่ยไปเห็นอีกแล้วครับ กำลังพอดีแกงกันครับตัวนี้ครับ ยำหวานกรุบกรุบดีขนาดเลยครับ แกงแซ่บๆ ตำยานาง ข้าวเบื่อครับ กันฮ้อนสดโกโก้ อู้ สุดยอดเลยครับ ย้ายไม้มาฮอดริมฝั่งห้วยเดือนห้าเด้อครับ อยู่ในวังบากเฮาก็ได้ส่ำนี้แหละครับพ่อพี่น้อง บาดเฮาก็มาพ้อเห็ดหลังแหล่แล้วครับ สองดอกเลยครับ ในจุดนี้ส่วนมากมันก็จะเป็นเห็ดขาวดินครับพ่อพี่น้อง ส่วนมากเลยครับ มาลุ้นว่าเฮาสิได้เต็มตาบ่ครับ ว่ามีฮอยคนเข้ามาก่อนเฮาแล้วครับ บ่เป็นหยังครับ หมานไผหมานมันครับพ่อพี่น้อง อู้ ขายาวอาดลาดอยู่ครับ งามเลยครับ เขาเอาไปเป็นเห็ดเขาเนาะครับ ซุ่มเหลือก็เป็นเห็ดเฮา ไปต่อครับ สวยๆ คือกันครับ ขาขาวกินพูนอยู่ครับ ตัวนี้ก็งามๆ กันครับ งามเลยครับ ดอกนี้ก็ได้ครับ ดอกนี้บิ๊กๆ เลยครับ เอ้ย พุ่นนะครับ จะอ่อนซ้อนแฮงครับ ตัวครับ ทางหน้ามีอีกแล้วครับ สามสี่ดอกเนี่ยไปมีแต่ดอกใหญ่ๆ งามๆ ครับ เป็นเห็ดเฮาครับพี่น้อง บ่แม่นเห็ดเขา สุดยอดเลยครับ สวยๆ เลยครับ ดอกใหญ่ๆ งามๆ เลยครับ ดอกนี้ก็เปิงเซิงอยู่ครับ เอ้ย หนึ่งจ้ำแจ่วครับ เห็ดแจ่วส้มๆเผ็ดๆเอ้ยสุดยอดเลยเด้ครับ คือว่าแหละครับเป็นเห็ดเน่าเนาะครับ ดอกงามใหญ่ๆเลยครับ ฮาด สองดอกนี่ก็ปาดตัวครับ ดุนครับ อีดอกนี่ก็สุดยอดด้วยกันครับนี่ละ ข้างหน้าดอกนึงครับ งามเลยครับ เอ้ยขาวจนพูนอยู่ครับ 3-4 ดอกครับชุดนี้ สวยๆเลยครับ งามๆเลยครับ ธรรมดาจุดนี้งวดที่เพิ่นออกตึกแรงจะออกเป็นหนาเนี่ยเลยครับ เพิ่มมีดอกนึงครับ งามเลยครับนี่ละ ขาวจนพูนอยู่ใต้ตะกอเพิ่นน่ะ มันก็บ่แพ้จุดอื่นเหมือนกันครับบ่แพ้ดอกอื่นเหมือนกัน งามเหมือนกันครับมีทั้งดอกตูมทั้งดอกบานครับเอ้ย ขาเป็นขาเลยครับยาวอดลาดอยู่ครับ สวยๆเลยครับ ตูมงามๆเลยครับ เป็นดอกงามขนาดนี้กันครับบางทีละ มาดูครับว่าเขาจะได้โจโก้กับตาบ่ สกอแบงไปหน่อยนึงครับผมไปยังครับดอกมันอ่อนดีครับ เห็ดขาวดินครับ อ้าว ผมไปยังครับดอกนะครับบ่ต้องเอาหรอกอันนี้แหละครับ เห็ดขาวดินครับ ดูดอก งามขนาดเลยครับ ดอกนี้ก็งามเหมือนกันครับ หาโครงการแล้วครับพี่น้องมาลุ้นมาเลยเห็ดดอกที่ใส่เขาจะเป็นเห็ดอีหยังครับ เห็ดขาวดินครับ เราต้องทิ้งเกินเห็ดหน้าขาวครับพี่น้อง มาลุ้นว่าเห็ดดอกสุดท้ายเขาจะเป็นเห็ดหยังครับไปต่อครับ อ้าวสาวเหล่บ้านป่าคือมาอยู่ผู้เดียวจังซี่ ขายาวอัดลาดอยู่ครับปานนั่งสาวไทยเลยครับ เผยแล้วครับ ดอกสวยๆเลยครับ สองดอกครับ ดอกกำลังพอดีแกงเลยครับ เห็ดขาวดินครับ เห็ดกออ่าวครับ มันจะบ่มีทั้งนี้ครับ เห็ดองหกครับ ดอกเป็นไงนึงครับ เห็ดขาวดินครับ เห็ดขาวดินครับ ลุ้นครับพี่น้องเห็ดดอกสุดท้ายจะเป็นเห็ดหยังครับ งามเลยครับ น่าจะเป็นสองดอกสุดท้ายแล้วครับหอดรถแล้วครับพี่น้อง ก็คงสมควรแก่เวลาแล้วครับพ่อพี่น้องในการเก็บเห็ดของเฮามื้อนี้ครับ ก็ขอบคุณผืนป่า ขอบคุณธรรมชาติที่มีความอุดมสมบูรณ์ เฮ็ดให้เห็ดได้เกิด พอเฮาได้เก็บกัน ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมจ่อยโนนทองครับ ขอบคุณครับที่เมตตา มาสรุปผลงานของเฮาครับพ่อพี่น้องว่าเฮาได้ส่ำใดครับมื้อนี้ เฮาก็ได้โจโก้กะต่าคือเก่าแหละครับพ่อพี่น้อง ทีแรกว่าแต่สิบ่ได้ปานนี้ครับ เพราะว่าเฮามานำก้นเขา ถือว่าเฮาหมานอยู่ดอกครับมื้อนี้ ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้นำแหน่เด้อครับพ่อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่ครับ มื้ออื่นจะขึ้นโซนไหนยังบ่ทันฮู้ครับพ่อพี่น้อง ครับพ่อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ครับ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้พ่อพี่น้องจงพบแต่ความสุขความเจริญ ถ้าท่านมีทุกข์ก็ขอให้หายจากทุกข์ ถ้าท่านมีสุขก็ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความปรารถนา ร่ำรวยกันทั่วหน้า อโรคยา ปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ จงบังเกิดแก่พ่อพี่น้องเบิดสุผู้สุคนครับ กราบสวัสดีครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ เห็ดเฮาก็ได้งามอยู่ดอกครับมื้อนี้